สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้เกษตรสุดใจก็สิมาอัปเดตบักฮุ่งให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1ของเดือนมีนาคม มื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานของพี่ของน้อง เอาก็ขออวยพรให้พี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆสุผู้สุคน คันบ่โชคบ่หมานก็อย่าสว่าเกษตรสุดใจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันก็ธรรมดาละก็คือความหวังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างวันที่ 1หรือว่าวันที่ 16เอา ก็ค่อยๆลุ้นกันไปเอาขอเอาใจช่วยของ ไอ้ พี่น้องสุผู้สุคนละก็ขอให้โชคๆหมานๆทุกๆคนพี่น้อง อันนี้ก็ไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่ง บักฮุ่งงามๆพี่น้อง บักฮุ่งนี่ก็ ปลูกหลายพันธุ์นะพี่น้อง เกษตรสุดใจก็ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วล่ะไปคลิปหนึงแล้ว ตอนนี้ก็กำลังงามพี่น้องกำลังงาม หน่วยกำลังสวยพี่น้องกำลังสวยงาม ก็เกษตรสุดใจนี่ก็ ตอนนี้ก็มีคนมาถามซื้อหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเกษตรสุดใจสิเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสิสุกแล้วพี่น้องกำลังสิสุก เกษตรสุดใจนี่สิเอาไว้แต่เฮ็ดแนวก่อนสิเอาไว้ทำพันธุ์ก่อน บอกง่ายๆก็คือเกษตรสุดใจนี่ที่เพาะเบี้ยขายพี่น้องเพาะเบี้ยขาย เอากันเอาไว้แต่แจกพี่แจกน้องไปนำซะละพี่น้องกันผู้ใดมาเยี่ยมชมสวนหรือว่ามาเบิ่งสวนของเกษตรสุดใจนี่ก็ อีกจักหน่อยก็สิได้เบี้ยบักฮุ่งไปปลูกนำพี่น้อง แบ่งปันกันไป แต่ส่วนสิขายก็คือขายครับพี่น้อง ลูกพันธุ์ผสมพี่น้องพันธุ์ผสมแขกดำ แขกนวลแขกดำ แล้วก็พันธุ์ปุ่มพันธุ์ปุ่มของเกษตรสุดใจนี่ก็ตอนนี้ก็ผสมพันธุ์พี่น้องผสมพันธุ์ มาแล้วกลายพันธุ์มาก็สิเอา รุ่นนี้ล่ะไปปลูกเพาะพันธุ์ขายนำขายถึง พันธุ์ยาวพันธุ์ปุ่ม แล้วก็พันธุ์ลูกผสมพี่น้อง แล้วก็ ฮอลแลนด์พี่น้องฮอลแลนด์ มี3สายพันธุ์4สายพันธุ์เนี่ยแหละพี่น้อง คันผู้ใดอยากได้ก็ รออีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากได้ก็ กัน ลองทักเข้ามาเบิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะครับเด้อ แต่ตอนนี้ก็ บ่ทันมีพี่น้องบ่ทันมีจำหน่าย รออีกสักหน่อยรออีกจักหน่อยพี่น้องรออีกจักหน่อย อีกจักหน่อยก็ ในก็สิมีขายพี่น้องในก็สิมีขาย อันนี้ก็เป็นพันธุ์ผสมนี่พี่น้องพันธุ์ผสมลูกใหญ่ ยาว อันนี้ก็เป็นพันธุ์ปุ่ม พันธุ์ปุ่มธรรมดา ที่บ้านเฮาเคยปลูกมาตั้งแต่สมัยแต่ปู่แต่ย่าพุ้นล่ะพี่น้อง รู้สึกว่าก็หน่วยก็ดกคือเก่าพี่น้อง ดกคือเก่า พันธุ์นี้ดกครับ แต่ว่ามันถึงบ่หน่วยบ่ยาวปานใด แต่ว่าพันธุ์ผสมนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง อันนี้ก็แขกนวลพี่น้อง แขกนวล ยาว ยาวอีหลีพี่น้อง ยาวอีหลี เป็นศอกพี่น้อง เป็นศอก ศอกของเกษตรสุดใจนี่ ยาวครับ ยาว ยาว ถือว่ายาวเลย โอเคเลย อันนี้ก็เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์พี่น้อง พันธุ์ฮอลแลนด์ มื้อนี้ก็มารีวิวบักฮุ่งให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆ หลังจากที่รีวิวไปแล้วช็อตหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ช่วงนั้นก็บ่ทันได้หน่วยใหญ่หน่วยงามปานใด ช็อตนี้ก็แสดงว่าโอเค เดี๋ยวก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากให้เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่ ช็อตนี้ก็สิเป็น ทางนี้ก็สิเป็นพวกข่า พวกผักชะอม ผักขา บักนาว ทุเรียนนะพี่น้อง ทุเรียนก็มีสามต้น แถวๆ นี่สี่ต้นพี่น้อง แถวๆ นี่ก็บ่ทันงามดอกพี่น้อง ทุเรียนก็บ่ทันงามดอก ก็กำลังสิงามคือกัน ช็อตนี้ทางนี้ก็สิมีบักทุเรียนสามสี่ต้นพี่น้อง สามสี่ต้น ก็รู้สึกว่าก็แตกยอดดีพี่น้อง แตกยอดดี สวยๆ งามๆ พี่น้อง สวยๆ งามๆ ก็มีต้นงามต้นบ่งามพี่น้อง ต้นบักนาว โอ้ ย้อนแสงพี่น้อง ย้อนแสง นี่ก็กล้วย ทางที่ก็เป็นโพนที่ปลูกผัก ปลูกหอมแล้วพี่น้อง ที่สุดใจได้อัปเดตออกไปแล้ว ที่โพนที่ปลูกหอม ทางนี้ก็บักฮุ่งปลูกใหม่ จุดนี้ปลูกใหม่ครับ บักฮุ่งกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยให้พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นผักหนานพี่น้อง เป็นผักหนาน ก็กำลังงามนะพี่น้อง กำลังงาม แถวๆ นี้ก็มีผักชี ชีหอม มีพริก มีหมากแข้ง สะระแหน่ แล้วก็มีผักสลัด สลัดกำลังงามพี่น้อง สลัดกำลังงาม สลัดกำลังงาม บักพริก บักเขือ บักแข้งนี่ก็กำลังติดพี่น้อง กำลังติด อีกจักหน่อยก็คิดว่าจะงามละ ทางข้างนี่ก็สะระแหน่ครับ ตอนนี้หญ้าก็กำลังงามคือกันพี่น้อง เกษตรสุดใจก็บ่ทันได้มีเวลาเอาออกเนาะพี่น้อง คายากอยู่ ยากแนวอื่นอยู่ เดี๋ยวก็สิค่อยๆเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไป เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็สิแล้วเองดอก เพราะว่าเกษตรสุดใจเนี่ยก็เฮ็ดผู้เดียว จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรสุดใจ สีลาดเลา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ มื้อนี้ก็วันที่ 1 พี่น้อง วันที่ 1 อ่ะ จั่งใดก็ขออวยพรให้พี่น้อง ให้ทุกๆคนเด้อ โชคๆหมานๆ คันผู้ใดโชคหมานก็แบ่งมาให้เกษตรสุดใจใช้นำแหน่ <laughs> เอา ก็ว่าหยอกกันเล่นไปซะละพี่น้อง อ่ะ ตามภาษาเกษตรกรของเฮา ก็มีมื้อหวังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ